น้องๆ คะระหว่างที่น้องๆ รอคอยนะคะกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามีหรือภรรยาที่เขา ไปจากเราแล้วเรารอคอยให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพี่นกไม่อยากให้น้องเนี่ยท้อใจนะคะไม่อยากให้น้องๆเนี่ยรู้สึกว่าจดจ่อกับแค่เรื่องเดียวที่เราขอกับพระเจ้าวันนี้พี่นกอยากให้น้องๆมีประสบการณ์ทุกๆวันกับพระเจ้าค่ะถ้าสมมติน้องๆเป็นคนที่ค้าขายก็ขอให้พระเจ้าอวยพรในการขายของของเราในวันนี้นะคะให้เรามีรายได้เท่าไหร่เท่าไหร่เราขอกับพระเจ้าในการทำงานถ้าเจ้านายเราหงุดหงิดลูกน้องเราเพื่อนที่ทำงานเรามีปัญหากันขอพระเจ้าช่วยนะคะให้ดลจิตดลใจให้เราสามารถเผชิญได้หรือคุยกับเขาแล้วเข้าใจกันได้ทำงานร่วมกันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเราอาจจะขอให้ลูกค้าติดต่อกลับมาหรือเราอาจจะขอให้พระเจ้าประทานสติปัญญาที่เราจะสามารถทำนู่นทำนี่นะคะให้เราขอพระเจ้าในเรื่องที่เราจะต้องเจอในวันแต่ละวันนะคะในวันนี้นะคะเพื่อที่น้องๆเองจะได้เห็นว่าเอ้ยพระเจ้าก็ช่วยเราได้นะในเรื่องนั้นเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยพี่นกอยากจะให้น้องๆรู้จักวิธีการขอพรพระเจ้าในทุกๆเรื่องที่น้องไปทำนะคะไม่ว่าน้องจะไปทำงานหรือจะไปเที่ยวหรือว่าจะทำอะไรบางคนเนี่ยสแกนสิทธิ์ไม่ได้ก็ขอพระเจ้าบางคนกด ATM ไม่ออกก็ขอพระเจ้านะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นกอยากจะให้น้องๆรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วก็ไม่ใช่อยู่กับเราเฉพาะเรื่องใหญ่อะนะเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องขี้ประติ๋วเรื่องแบบไม่เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกไม่สบายใจอะเราสามารถขอพระเจ้าได้นะคะพระเจ้าน่ารักมากดังนั้นวันนี้พี่นกอยากจะให้น้องๆรู้จักพระเจ้าในมุมมองนะคะที่จะให้เข้าใจว่าพระเจ้าสนใจเราเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องชีวิตประจำวันพระเจ้าอยู่ด้วยและทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะหายเหนื่อยแล้วก็มีความสุขค่ะเอาแบบนี้นะคะตกลงนะคะให้เราทุกคนเนี่ยคุยกับพระเจ้าตลอดคุยกับพระเจ้าทุกวันทุกเรื่องทุกเวลานะคะและจะได้เห็นว่าพระเจ้าอยู่ใกล้กับเรามากขนาดไหนค่ะพระเจ้าไม่ใช่ศาสนาพระเจ้าเป็นพ่อที่น่ารักนะคะเอาละค่ะระหว่างรอคอยเรื่องใหญ่ๆเราจะตื่นเต้นนะคะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้าช่วยกับเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะพระเจ้าให้เก่งมากเลยนะคะใครขัดสนเรื่องการเงินขอพรพระเจ้าค่ะพระเจ้าช่วยได้ค่ะแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ